หมวด 5 รายงานและสำนวนความ มาตรา 46 บรรดากระบวนพิจารณาเกี่ยวด้วยการพิจารณาและการชี้ขาดตัดสินคดี แพ่งทั้งหลายซึ่งศาลเป็นผู้ทำนั้นให้ทำเป็นภาษาไทย วรรค 2 บรรดาคำคู่ความและเอกสารหรือแผ่นกระดาษไม่ว่าอย่างใดๆที่คู่ความหรือศาลหรือเจ้าพนักงานศาลได้ทำขึ้นซึ่งประกอบเป็นสำนวนคดีของคดีนั้น ให้เขียนเป็นหนังสือไทยและเขียนด้วยหมึกหรือพิมพ์ดีด หรือดีดพิมพ์หรือตีพิมพ์ ถ้ามีผิดตกที่ใดห้ามมิให้ขูดลบออก แต่ให้ขีดฆ่าเสียแล้วลงใหม่ และผู้เขียนต้องลงชื่อไว้ที่ริมกระดาษ ถ้ามีข้อความตกเติมให้ผู้ตกเติมลงลายมือชื่อ หรือลงชื่อย่อไว้เป็นสำคัญ วรรค 3 ถ้าต้นฉบับเอกสารหรือแผ่นกระดาษไม่ว่าอย่างใดๆที่ส่งต่อศาลได้ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศ ให้ศาลสั่งคู่ความฝ่ายที่ส่งให้ทำคำแปลทั้งฉบับ หรือเฉพาะแต่ส่วนสำคัญโดยมีคำร้องรับรองมายื่นเพื่อแนบไว้กับต้นฉบับ วรรค 4 ถ้าคู่ความฝ่ายใดหรือบุคคลใดที่มาศาลไม่เข้าใจภาษาไทย หรือเป็นใบ้หรือหูหนวก และอาจเขียนหนังสือไม่ได้ ให้คู่ความฝ่ายนั้น ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจัดหาล่าม มาตรา 47 ถ้าคู่ความหรือบุคคลใดยื่นใบมอบอำนาจต่อศาล ให้ศาลมีอำนาจที่จะสั่งให้คู่ความหรือบุคคลนั้นให้ถ้อยคำสาบานตัวว่าเป็นใบมอบอำนาจอันแท้จริง วรรค 2 ถ้าศาลมีเหตุอันควรสงสัยว่าใบมอบอำนาจที่ยื่นนั้นจะไม่ใช่ใบมอบอำนาจอันแท้จริงก็ดี หรือเมื่อคู่ความฝ่ายหนึ่งยื่นคำร้องแสดงเหตุอันควรสงสัยว่าใบมอบอำนาจนั้นจะไม่ใช่ใบมอบอำนาจอันแท้จริงก็ดี ให้ศาลมีอำนาจที่จะสั่งให้คู่ความหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นยื่นใบมอบอำนาจตามที่บัญญัติไว้ต่อไปนี้ วรรค 3 ถ้าใบมอบอำนาจนั้นได้ทำในราชอาณาจักรสยาม ต้องให้นายอำเภอเป็นพยาน ถ้าได้ทำในเมืองต่างประเทศที่มีกงสุลสยาม ต้องให้กงสุลนั้นเป็นพยาน ถ้าได้ทำในเมืองต่างประเทศที่ไม่มีกงสุลสยาม ต้องให้บุคคลเหล่านี้เป็นพยานคือ เจ้าพนักงานโนตารีปับลิกหรือเมยิสเตรต หรือบุคคลอื่น ซึ่งกฎหมายแห่งท้องถิ่นตั้งให้เป็นผู้มีอำนาจเป็นพยานในเอกสารเช่นว่านี้ และต้องมีใบสำคัญของรัฐบาลต่างประเทศที่เกี่ยวข้องแสดงว่าบุคคลที่เป็นพยานนั้นเป็นผู้มีอำนาจกระทำการได้ วรรค 4 บทบัญญัติแห่งมาตรานี้ให้ใช้บังคับแก่ใบสำคัญและเอกสารอื่นๆ ทำนองเช่นว่ามานี้ ซึ่งคู่ความจะต้องยื่นต่อศาล มาตรา 48 ในคดีทุกเรื่อง ให้เป็นหน้าที่ของศาลต้องจดแจ้งรายงานการนั่งพิจารณา หรือกระบวนพิจารณาอื่นๆของศาลไว้ทุกครั้ง วรรค 2 รายงานนั้นต้องมีรายการดังต่อไปนี้ อนุมาตรา 1 เลขคดี อนุมาตรา 2 ชื่อคู่ความ อนุมาตรา 3 สถานที่วันและเวลาที่ศาลนั่งพิจารณาหรือดำเนินกระบวนพิจารณา อนุมาตรา 4 ข้อความโดยย่อเกี่ยวด้วยเรื่องที่กระทำและรายการข้อสำคัญอื่นๆ อนุมาตรา 5 ลายมือชื่อผู้พิพากษา วรรค 3 เมื่อมีกฎหมายบัญญัติไว้ หรือเมื่อศาลเห็นเป็นการจำเป็นก็ให้ศาลจดบันทึก วงเล็บโดยจด รวมไว้ในรายงานพิสดารหรืออีกส่วนหนึ่งต่างหาก วงเล็บปิดซึ่งคำแถลงหรือคำคัดค้านในข้อสำคัญ ข้อตกลงคำชี้ขาดคำสั่งหรือการอื่นๆหรือกระบวนพิจารณาที่ทำด้วยวาจาตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ มาตรา 49 ในส่วนที่เกี่ยวด้วยคำแถลงหรือคำคัดค้านของคู่ความหรือคำให้การของพยานหรือผู้เชี่ยวชาญหรือข้อตกลง ในการสละสิทธิของคู่ความนั้น ให้ถือว่ารายงาน ของศาลเป็นพยานหลักฐานเบื้องต้น ได้ต่อเมื่อศาลได้อ่านให้คู่ความหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องฟังและได้จดลงไว้ซึ่งข้อแก้ไขเพิ่มเติม ตามที่ขอร้อง หรือที่ชี้แจงใหม่ ทั้งคู่ความหรือบุคคลนั้นๆได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ มาตรา 50 ถ้าคู่ความฝ่ายใดหรือบุคคลใดจะต้องลงลายมือชื่อในรายงาน ใดเพื่อแสดงรับรู้รายงานนั้นหรือจะต้องลงลายมือชื่อในเอกสารใดเพื่อรับรองการอ่านหรือการส่ง เอกสาร เช่นว่านั้นอนุมาตรา 1 การลงลายมือชื่อพิมพ์นิ้วมือแกงใดหรือเครื่องหมายอย่างอื่น ที่ได้ทำต่อหน้าศาลนั้นไม่จำต้องมีลายมือชื่อของพยานสองคนรับรอง อนุมาตรา 2 ถ้าคู่ความ หรือบุคคลที่จะต้องลงลายมือชื่อในรายงานดังกล่าวแล้ว ลงลายมือชื่อไม่ได้หรือไม่ยอมลงลายมือชื่อให้ศาลทำ รายงานจดแจ้งเหตุที่ไม่มีลายมือชื่อเช่นนั้นไว้แทนการลงลายมือชื่อ มาตรา 51 ให้เป็นหน้าที่ของศาลที่จะปฏิบัติดังนี้ อนุมาตรา 1 ลงทะเบียนคดีในสารบบความของศาลตามลำดับที่รับไว้กล่าวคือ ตามวันและเวลาที่ยื่น หรือเสนอคำฟ้องเพื่อเริ่มคดีต่อศาลตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายนี้ อนุมาตรา 2 ลงทะเบียนคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดคดีทั้งหมดของศาลในสารบบคำพิพากษา อนุมาตรา 3 รวบรวมรายงานและเอกสารที่ส่งต่อศาลหรือศาลทำขึ้น กับคำสั่งและคำพิพากษาของศาลไว้ในสำนวนความเรื่องนั้น แล้วเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัย อนุมาตรา 4 คัดสำเนาคำพิพากษา คำสั่งชี้ขาดคดี แล้วเก็บรักษาไว้เรียงตามลำดับและในที่ปลอดภัย อนุมาตรา 5 เก็บรักษาสารบบและสมุดของศาล เช่นสารบบความและสารบบคำพิพากษาไว้ในที่ปลอดภัย วรรค 2 การจัดทำสารบบความหรือสารบบคำพิพากษา การรวบรวมเอกสารในสำนวนความ และการเก็บรักษาสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดคดีตามวรรค 1 อนุมาตรา 1 อนุมาตรา 2 อนุมาตรา 3 อนุมาตรา 4 และอนุมาตรา 5 อาจกระทำในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ และให้ถือว่าสิ่งพิมพ์ออกของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าว ที่รับรองโดยวิธีการที่ศาลกำหนด เป็นสำเนาสารบบความ หรือสารบบคำพิพากษา หรือเป็นสำเนาเอกสารในสำนวนความแล้วแต่กรณี และให้ใช้แทนต้นฉบับได้ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดไว้ในข้อกำหนดของประธานศาลฎีกา โดยความเห็นชอบของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา และเมื่อข้อกำหนดนั้นประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ให้ใช้บังคับได้ มาตรา 52 เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งอันเป็นเด็ดขาดถึงที่สุดแล้ว เรื่องใดได้มีการปฏิบัติหรือบังคับไปแล้ว หรือระยะเวลาที่กำหนดไว้เพื่อการบังคับนั้นได้ล่วงพ้นไปแล้ว ให้ศาลที่เก็บสำนวนนั้นไว้ จัดส่งสำนวนนั้นไปยังกระทรวงยุติธรรม เพื่อเก็บรักษาไว้หรือจัดการตามกฎกระทรวงว่าด้วยการนั้น มาตรา 53 ถ้ารายงานคำพิพากษา คำสั่งหรือเอกสารอื่นใดที่รวมไว้ในสำนวนความ ซึ่งยังอยู่ในระหว่างพิจารณา หรือการรอการบังคับของศาล สูญหายไป หรือบุบสลายทั้งหมดหรือแต่บางส่วน เป็นการขัดข้องต่อการชี้ขาดตัดสิน หรือบังคับคดีเมื่อศาลเห็นสมควร หรือเมื่อคู่ความฝ่ายที่เกี่ยวข้องยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้อง ให้ศาลสั่งคู่ความหรือบุคคลผู้ถือเอกสารนั้นนำสำเนาที่รับรองถูกต้องมาส่งต่อศาล ถ้าหากสำเนาเช่นว่านั้น ทั้งหมดหรือบางส่วน หาไม่ได้ ให้ศาลมีคำสั่งให้พิจารณาคดีนั้นใหม่ หรือมีคำสั่งอย่างอื่นตามที่เห็นสมควร เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม มาตรา 54 คู่ความก็ดี หรือพยานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคำให้การของตนในคดีนั้นก็ดี หรือบุคคลภายนอกผู้มีส่วนได้เสียโดยชอบ หรือมีเหตุอันสมควรก็ดี อาจร้องขออนุญาตต่อศาลไม่ว่า เวลาใดในระหว่าง หรือภายหลังการพิจารณาเพื่อตรวจสอบเอกสารนั้นทั้งหมดหรือแต่บางฉบับ ในสำนวนเรื่องนั้น หรือขอคัดสำเนา หรือขอให้จ่าศาลคัดสำเนาและรับรอง แต่ทั้งนี้อนุมาตรา 1ห้ามมิให้อนุญาตเช่นว่านั้นแก่บุคคลอื่น นอกจากคู่ความหรือพยานในคดี ที่พิจารณาโดยไม่เปิดเผย หรือในคดีที่ศาลได้มีคำสั่งห้าม การตรวจหรือคัดสำเนาเอกสารในสำนวน ทั้งหมดหรือบางฉบับเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย หรือผลประโยชน์ทั่วไปของประชาชน ถึงแม้ผู้ขอจะเป็นคู่ความหรือพยาน ก็ห้ามมิให้อนุญาตเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ไม่ตัดสิทธิคู่ความในการที่จะ ตรวจหรือคัดสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่งในคดีนั้น หรือในการที่จะขอ สำเนาอันรับรองถูกต้อง อนุมาตรา 2 ห้ามมิให้อนุญาตให้คู่ความคัด ถ้อยคำพยาน ฝ่ายตนจนกว่าจะได้สืบพยานฝ่ายตนเสร็จสิ้นแล้ว เว้นแต่จะมีพฤติการพิเศษที่จะให้อนุญาต วรรค 2 เมื่อได้อนุญาตแล้ว การตรวจหรือการคัดสำเนานั้น ให้ผู้ขอหรือบุคคลซึ่งได้รับ การแต่งตั้งจากผู้ขอโดยชอบเป็นผู้คัดตามเวลาและเงื่อนไข ซึ่งจ่าศาลจะได้กำหนด ให้เพื่อความสะดวก ของศาลหรือเพื่อความปลอดภัยของเอกสารนั้น วรรค 3 ห้ามมิให้คัดสำเนาคำพิพากษาหรือคำสั่ง ก่อนที่ได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น และก่อนที่ได้ลงทะเบียนในสารบบคำพิพากษา วรรค 4 ในกรณีที่ศาลได้ทำคำอธิบายเพิ่มเติมกัดไว้กับรายงาน แห่งคำสั่งหรือคำพิพากษาซึ่ง กระทำด้วยวาจาตามบทบัญญัติมาตรา 141 คำอธิบายเพิ่มเติม เช่นว่านั้นคู่ความอาจจะขอตรวจหรือขอคัดสำเนาหรือขอสำเนาเสมือนเป็นส่วนหนึ่ง แห่งคำสั่งหรือคำพิพากษาก็ได้ วรรค 5 สำเนาที่รับรองนั้นให้จ่าศาลเป็นผู้รับรองโดยเรียก ค่าธรรมเนียมตามที่กำหนดไว้ในอัตราท้ายประมวล กฎหมายนี้ ในเรื่องที่ผู้ขอตรวจเอกสารหรือขอคัดสำเนา ด้วยตัวเองไม่ต้องเรียก ค่าธรรมเนียม